Spring time มาแล้วค่ะ แล้วก็นะคะ อ่าตอนนี้ปัญหาก็คือฝนตกน้ำก็เขียวนะคะ ในอ่างบัวตะวันก็เลยจะมาทำถังกรองน้ำนะคะ เพื่อที่จะทำให้น้ำใสขึ้นนะคะทุกคนนี่แหละค่ะสระบัวของตะวันค่ะทุกคนอ่าถังกรองนี้นะคะ ตะวันใช้กระถางนะคะนำมาเจาะรูแล้วก็ต่อท่อ พี วี ซี นะคะทุกคนข้างในถังกรองตะวันก็จะใส่อุปกรณ์กรองนะคะ เอาละค่ะทุกคนคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ ตะวันจะ วันนี้แดดดีนะคะทุกคน อ่า เมื่อคืนฝนตกนะ แล้วก็เพิ่งจะหยุดตกนะคะ เมื่อตอนห้าโมงเช้านะคะ ดังนั้นตะวันนี้ตะวันจะทำการนะคะทำถังกรองนะ ที่ตะวันเคยพูดเอาไว้นะคะ อยากให้น้ำใสนะคะ ในอ่างบัวของตะวันนั่นเองนะคะ ตะวันจะทำถังกรองแล้วก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ทุกคนปั๊มน้ำนะคะ ตะวันได้ทำการ ซื้อมาแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะ ตะวันได้ทำการซื้อปั๊มน้ำมาแล้วนะคะ เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ทุกคน ตะวันจะไม่ได้ unbox ให้ดูนะคะ หรือว่าจะ unbox ให้ดู นี่ก็เพิ่งแกะกล่องเลยนะคะ นี่คือกล่องนะคะ ของปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองค่ะทุกคน ในนี้นะคะ ในกล่องนะ unbox เลยกันแล้วกันนะคะทุกคน ก็จะมีนะคะ อันนี้เป็นที่ตั้ง โซล่านะคะ โซล่าด้านบนนะคะ solar panel นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับปั๊มน้ำนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นสายยางนะคะ ส่วนนี้ อาจจะเป็นที่ปัก ลงดินนะคะของโซลาร์เซลล์นะคะ solar panel นั่นเองนะคะทุกคน เอาละค่ะ อ่าเดี๋ยวตะวันจะให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือนะคะทุกคน พลังงานแสงอาทิตย์ โอ้ร่วงน็อตร่วงนะคะ นี่น็อตนะคะ นี้พลังงานแสงอาทิตย์สำหรับปั๊มน้ำนะคะ เดี๋ยวตะวันจะตากแดดเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเก็บพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ทุกคน ตากที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ วางไปเลย อ่ะ วางใกล้ๆตะวันนี่แหละ แล้วก็นะคะ ต่อไปก็จะเป็นปั๊มน้ำนะคะทุกคน นี่ก็คือปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองค่ะ นะคะ สาย ปั๊มน้ำนี้นะคะ เขาบอกว่า ไม่บอกว่าพลัง อ๋อ มี มีค่ะ เอ่อ ห้าสิบวัตต์นะคะทุกคน หกโวลต์นะคะ ห้าสิบวัตต์นะ ห้าสิบวัตต์ก็ ก็โอเคนะ ตะวันคิดว่านะคะ สำหรับ สำหรับ อ่า อ่างน้ำของตะวันนะ มันว่าจากที่เห็นนะคะ น้ำเขียวมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น อ่า ตัวกรองนะคะ เอาไว้เป็นอะไหล่นะคะทุกคน นี่จากที่ถอดออกมานะคะ นี่จะมีใยกรองข้างในสีดำๆนะ มองแบบนี้จะไม่เห็นนะ เดี๋ยวตะวันดึงออกมาให้ดูนะคะ นี่เป็นใยกรองนะคะทุกคน คือมันถอดออกได้นะ เพราะว่าเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ นี่ประกอบแบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นท่อต่อน้ำนะคะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต่อพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ถังกรองตะวันทำไว้ไว้ทำงานตะวันก็จะอะไรแบบนี้นะคะ ตะวันก็จะไม่ค่อยห่วงอะไรแบบนี้มากมากมายเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวตะวันจะไปเอาใยกรองนะคะ เดี๋ยวตะวันจะไปเอาใยกรองแล้วเดี๋ยวมาประกอบกันนะคะ ทุกคนเอามาประกอบกันนะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ตะวันก็ได้ทำการนะคะ เตรียมถังกรองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต่อท่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ข้างในก็ทำมายาแนวไว้เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปตะวัน อันนี้เป็น อันนี้เป็นอันหินภูเขาไฟนะคะ ตะวันก็จะเทไปเลย อันนี้เพื่อที่จะเป็นแบบว่าให้จุลินทรีย์อยู่นะคะทุกคน แต่ว่าก็จะใส่ไปเลยนะ ตะวันจะไม่ล้างนะคะทุกคน นี่นะคะ จริงๆมันต้องมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าวันนี้ตะวันมีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวตะวันจะใส่ไปก่อนเนาะ จากนั้นตะวันก็จะใส่ใยกรองนะคะทุกคน หลังจากใส่ใยกรองแล้วนะคะ ตะวันก็จะเอาปั๊มน้ำลงไปเลยนะคะ นี่คือปั๊มน้ำนะทุกคนนะ ซึ่งตะวันก็ได้ต่อทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็หาตำแหน่งเหมาะๆนะคะทุกคน ต้องอันจุ่มมือลงไปเบิ่งเนาะค่ะ ว่าอุ้ย น้ำโดน <laughs> น้ำเฮียใช่แต่ว่าเนาะค่ะ โอ้ยมีแต่กระถางเนาะค่ะ มีแต่กระถางเต็มเลยเนาะค่ะ มีหมองว่างโอ้มีมีมีที่ว่างอยู่ตรงนี้ เพราะท่านอยากเล่นน้ำนะคนบอก ความหมายเนาะค่ะยังไม่อยากเล่นน้ำเนาะมันน้ำมันเย็นอยู่ทุกคน นะคะตอนนี้ตะวันก็ใส่ปั๊มลงไปแล้วนะคะ จากนั้นตะวันก็จะ เอาขึ้นมาเนาะค่ะ ให้ถึงใยกองนะทุกคนเนาะให้โดนใยกองนะคะ แล้วก็จะ ขันไว้จักน้อยเนาะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะรุดเนาะ ไม่ต้องขันเยอะนะคะเพราะว่า อันนี้มันสิแน่นเกินไปเนาะค่ะ ลองดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ จะลองเสียบ โซลาร์เซลล์ก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงทำงานหรือเปล่านะคะ ก็ทำการเสียบโซลาร์เซลล์เลยแต่ว่าตะวันจะจะยังไม่เอาจริงๆอ่ะตะวันจะเอาโซลาร์เซลล์อ่ะติดข้างบนนะคะทุกคน ตะวันจะเอาติดข้างบนนู่นแต่ว่าวันนี้ตะวันยังไม่ทำนะจะทดลองก่อนนะคะจะทดลองก่อน ตอนแล้วอัน ตอนแล้วพระอาทิตย์กับอันนี้พอดีเนาะค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำมาไหมโอ้น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้วนะคะนี่น้ำมาแล้วนะทุกคนนะ ใช้ได้นะคะใส่ได้แต่เดี๋ยว แดดบดพอดีตอนนี้ล่ะแดดบดพอดีเลยนะคะก็เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะเป็นยังไงว่าสิเป็นจังไดเนาะค่ะ แปลว่าปั๊มใช้ได้นะคะทุกคนปั๊มใช้ได้เนาะตะวันก็จะเอาปิดสักหน่อยเนาะค่ะ เพื่อบ่ให้แสงแดดลงตัวกองเนาะค่ะ เพราะว่าจะเลี้ยงจุลินทรีย์อยู่ในนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูว่า
หลังจากที่
อ่างน้ำของตะวันนะคะ
รันน้ำไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้
ผ่านไปสองวันจะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ตะวันติดปั๊มโซลาร์เซลล์
น้ำในถังกรองก็ เริ่มจะเต็มแล้วล่ะค่ะแล้วก็ไหลออกมาตรงทางท่อน้ำล้นนะคะทุกคน
กรองน้ำ
ตอนนี้นะคะ แดดก็อ่าบดนะคะ แดดบดนะคะกะน้ำก็เลยบ่ค่อยไหลหลายเนาะค่ะ
ฝา
ก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ
ฝาเฉพาะกิจเนาะค่ะ
ทุกคนคะรอสักพักหนึ่งก็
มีอะไรก็ใช้ไปก่อน
อ่า นี่ค่ะ ตอนนี้แดดเริ่มมาเยอะแล้วนะคะแดดออกหลายแล้วนะคะก็
ไม่เป็นไรหรอก ตะวันจะมาแปลงเอาใหม่เนาะค่ะ
น้ำจะไหลเยอะแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่แหละค่ะ
นี่ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ปั๊มน้ำเนาะค่ะเดี๋ยว
ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
มาเบิ่งกันว่าน้ำมันสิใสบ่เนาะค่ะ
ทุกคนก็ ใช้ได้เลยละจ้า หลังจากที่เราติดตั้งไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจตะวันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ สวัสดีค่ะ